ค่ำนี้ถึงพรุ่งนี้หย่อม L ทำฝนตกหนักต่อเนื่อง สวัสดีค่ะมาพบกันในช่วงค่ำของวันอังคารที่ ยี่สิบสี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มาติดตามรายงานสภาพอากาศจากกรมอุตุนิยมวิทยากับหอกระจายข่าวชาวบ้านค่ะ จากที่มรสุมมีกำลังแรงมากขึ้นประกอบกับมีหย่อมความกดอากาศต่ำที่อยู่บริเวณอ่าวตังเกียดึงดูดให้ความชื้นพัดเข้าหาบริเวณประเทศไทยมากขึ้น ประกอบกับยังมีร่องมรสุมพาดผ่านบริเวณภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ลักษณะเช่นนี้จึงทำให้บริเวณประเทศไทยยังคงมีฝนตกหนักในหลายพื้นที่ ซึ่งจะมีฝนตกหนักในช่วงค่ำวันนี้ส่วนในวันพรุ่งนี้ก็ยังคงมีฝนตกกระจายตัวขึ้นได้เกือบทุกภาค ซึ่งจะเกิดขึ้นในบริเวณพื้นที่ใดจังหวัดอะไรไปติดตามรับชมรับฟังพร้อมกันได้เลยค่ะ ขอขอบคุณทุกกำลังใจและการติดตามที่มอบให้แอดมินขอขอบคุณทุกการแชร์ที่เห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์กับพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะเชิญติดตามรับชมรับฟังได้เลยค่ะ เมื่อดูโมเดลสภาพอากาศของ อี ซี เอ็ม ดับเบิลยู เอฟ จะเห็นได้ว่ามรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมประเทศไทยยังคงมีกำลังแรง อีกทั้งยังคงมีกลุ่มฝนอยู่ในบริเวณฝั่งอันดามันจะเคลื่อนเข้าปกคลุมในบริเวณภาคใต้ตอนบนในช่วงค่ำวันนี้ ทั้งยังจะมีกลุ่มเมฆฝนที่เกิดขึ้นในบริเวณภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือรวมถึงภาคตะวันออกประกอบกับในบริเวณอ่าวตังเกียใกล้กับประเทศเวียดนามมีหย่อมความกดอากาศต่ำเกิดขึ้นทำให้บริเวณภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนจะได้รับอิทธิพลในจุดนี้ด้วยซึ่งจะมีฝนตกหนักกระจายตัวอยู่ในบริเวณตอนบนของภาค อีกทั้งตัวชี้นำทำให้เกิดร่องมรสุมพาดผ่านบริเวณภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนจึงยังคงทำให้มีฝนเกิดขึ้นในหลายพื้นที่โดยในค่ำวันนี้ถึงวันพรุ่งนี้ในบริเวณภาคเหนือจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละหกสิบของพื้นที่ในบริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่ลำพูนลำปางแพร่กำแพงเพชรสุโขทัยพิจิตรและตากอุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบหก องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด สามสิบสามถึงสามสิบหก องศาเซลเซียสภาคตะวันออกเฉียงเหนือมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสี่สิบของพื้นที่กับมีฝนตกหนักบางแห่งบริเวณจังหวัดหนองคายบึงกาฬนครพนมและมุกดาหารอุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบหก องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด สามสิบเอ็ดถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียส ภาคกลางมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสี่สิบของพื้นที่ส่วนมากบริเวณจังหวัดอุทัยธานีกาญจนบุรีสมุทรสาครสมุทรสงครามและราชบุรีอุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบหก องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด สามสิบสี่ถึงสามสิบหก องศาเซลเซียส ภาคตะวันออกมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสี่สิบของพื้นที่กับมีฝนตกหนักบางแห่งบริเวณจังหวัดจันทบุรีและตราดอุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบหกถึงยี่สิบแปด องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด สามสิบสองถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียสทะเลมีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันออกมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสามสิบของพื้นที่ส่วนมากบริเวณจังหวัดเพชรบุรีประจวบคีรีขันธ์และชุมพรอุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบหก องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด สามสิบสองถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียส ทะเลมีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันตกมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสามสิบของพื้นที่ส่วนมากบริเวณจังหวัดระนองและพังงาอุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบห้าถึงยี่สิบเจ็ด องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด สามสิบสองถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียส ทะเลมีคลื่นสูง สองถึงสาม เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สาม เมตร กรุงเทพมหานครและปริมณฑลมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสี่สิบของพื้นที่ส่วนมากในช่วงบ่ายถึงค่ำอุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบหกถึงยี่สิบเจ็ด องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด สามสิบสามถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียส โดยช่วงนี้คลื่นลมในทะเลยังคงมีกำลังแรงจึงขอให้พ่อแม่พี่น้องชาวเรือเดินเรือด้วยความระมัดระวังและหลีกเลี่ยงการเดินเรือในบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองเรือเล็กควรงดออกจากฝั่งในช่วงนี้เอาไว้ด้วยนะคะ สำหรับพ่อแม่พี่น้องชาวเกษตรกรควรเตรียมการป้องกันและระวังความเสียหายที่จะเกิดต่อผลผลิตทางการเกษตรโดยดูแลระบบระบายน้ำให้มีประสิทธิภาพเพื่อป้องกันน้ำท่วมขังแปลงปลูกพืชเมื่อมีฝนตกหนัก และจากสภาพอากาศที่ยังคงมีฝนตกกระจายตัวอยู่ในหลายพื้นที่ขอให้พ่อแม่พี่น้องทุกท่านดูแลสุขภาพเอาไว้ด้วยค่ะสุดท้ายนี้ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่ร่วมรับชมคลิปของเราขอขอบคุณทุกท่านที่ร่วมคอมเมนต์รายงานสภาพอากาศร่วมกันกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นการกระจายข่าวสารให้เกิดประโยชน์กับพ่อแม่พี่น้องท่านอื่นๆนะคะขอให้ทุกท่านมีความสุขสุขภาพแข็งแรงเฮงๆรวยๆด้วยความรักและห่วงใยจากหอกระจายข่าวชาวบ้านค่ะสวัสดีค่ะ